เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับไมค์อีกรอบนึงนะกับเกม Growtopia นั่นเองซึ่งเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เนื่องจากเดี๋ยวนี้นะก็ เปิดเทอมแล้วไม่มีเวลาว่าง สักเท่าไหร่อ้าวเฮ้ย <laughs> ไม่มีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะก็เลย ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะ วันนี้ก็ว่างๆก็เลยมาทำ อยู่มสามแล้วก็ติวโอเน็ตดิเอออะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ก็ถ้ามันเป็นมืดๆแบบนี้แนะนำให้ใช้ไฟฉายนะเดี๋ยว อือ แนะนำให้ใช้ไฟฉายนะมันจะทำให้เห็นว่าตรงนั้นมันมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้างนะส่องได้ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนการ สอนการ ไอ้ทำต้นไฟฉายนะ ง่ายๆง่ายๆเท่านั้นเอง ไปไปดิไปไปวิ่ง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  ไม่รู้นะก็สุ่มโลกมามั่วๆนะก็มาเจอโลกนี้ก็เลยลองมาเล่นดูอ้า <laughs> ไม่ทัน ตายได้ เล่นเป็นชาติแน่ๆนะกว่าจะได้เนี่ย โอเค ก็เปิดปุ๊บ นี่แล้ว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  กระโดด อ้าไม่ เอ้ย ออกตัวแรงไปหน่อย <laughs> ก็ ถ้าสุ่มรหัสเจอก็มาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะแต่ขี้เกียจสุ่ม มันใช้เวลาในการสุ่มนาน เผื่อบางที เอาเจ้าของเซิร์ฟเขาโกงเขาไม่ได้ใส่รหัสไว้ก็งมแต่รหัสนั้นเป็นชาติอะ เราก็จะใช้วิธีเดิมในการเล่นนะก็ ปิดไว้ เผื่อไปถึงตรงนั้นจะได้ไม่ต้องตาย แสบมาก อืม จะบ้าตาย เดี๋ยว ใส่กางเกงในน้ำโชคดีกว่า ใส่กางเกงในน้ำโชคสุดยอดอะ เนี่ย ก็ น่าเกลียดมากใส่กางเกงใน เนี่ย นี่แต่งตัวแบบไหนกัน เอางี้ดีกว่า ใส่สูทซะเท่เลย ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ย เออไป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 เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยว ถ้าว่างๆนะคลิปหน้าอาจจะมาสอนการ ทำต้นไฟฉายนะ อุปกรณ์ก็หากันง่ายๆเอง สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ ติดตามชมใน part หน้ากันเลยนะแต่ยังไม่จบ part นะตอนนี้นะ ตอนนี้ โอเค ให้เรามาช้าๆก่อน เรามาช้าๆช้าๆปิดไว้เอ้ยเปิดไว้กระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยไม่ทันเราต้องกระโดดมาตรงนี้เราก็มาตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยเราต้องกระโดดมาตรงนี้ แล้วก็จอดตรงนี้แล้วก็เข้าประตูตรงนี้ ตามนั้นเอา ประสาท ไม่รู้นะทำไมเซิร์ฟเวอร์นี้ทำไมเงียบจังเลยก็ลองเข้ามาเล่นดู สุดยอดอะ แต่จะลองมาพิชิตเซิร์ฟนี้ให้ได้ ล้อเล่นนะไม่พิชิตหรอกพิชิตไม่ได้หรอก เขาทำมาเพื่อไม่ให้เราพิชิตอยู่แล้วก็มาว่างๆก็มาเล่นดูมานั่งดูตัว Growtopia ตาย ตายเฉย โอเครู้แล้วนะ part นี้ทำอะไรดีนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะขอตัดคลิปก่อนนะ โอเคมาเราก็ได้แล้วนะต้นไฟฉายต้นไฟฉายเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำต้นไฟฉายกันเลยนะซึ่งของที่ใช้ก็มีเพียงสองอย่างก็คือบล็อกเมล็ดสีเหลืองแล้วก็เฮ้ยเมล็ดบล็อกสีเหลืองกับเมล็ดบล็อกสีดำนะใส่ไปเลยอันไหนก่อนก็ได้นะนี่ได้แล้วนี่ใส่ไปเห็นไหมได้แล้วเย่เย่เย่มาเครื่องค้างมาเย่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 ได้แล้วได้แล้วแต่งตัวเนี่ยหัวไก่เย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 ่แป๊บนึงนะอืมโอเคแล้วเราก็ โอเคแล้วไม้ก็ขอจบภายในเพียงเท่านี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณที่รับชมบ๊ายบายเอาเลยบอกมือบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยนี่ค้างแป๊บนะบ๊ายบาย